สวัสดีครับ ผม Maker CHOK นะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่ว่าด้วยการผลิต ซี เอ็น ซี นะครับ ซึ่งเป็นขนาด สาม ฟุตคูณ สี่ ฟุตนะครับ ที่ผมจะผลิตขึ้นมาใช้ในการทำงานแล้วก็ในการทำคลิปด้วยนะครับ จะเป็นซีรีส์ที่ว่าด้วยการผลิต ซี เอ็น ซี ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ออกแบบโครงไปจนถึงเดินสายไฟแล้วก็ทำการจ็อกงานกัดงานกันเลยนะครับ ซึ่งจะมีกี่ อี พี ผมก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ขอให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันครับสำหรับคลิปแรกนี้นะครับ เป็นคลิปว่าด้วยการทำโครง ไปดูกันครับ
สำหรับ ซี เอ็น ซี ที่เราทำนะครับ ก็จะเป็น ซี เอ็น ซี แบบ ภาพนี้นะครับ วันนี้เราจะทำโครงตัวสีแดงนะครับ ซึ่งใช้เหล็ก สาม นิ้วนะครับ อันนี้คุณพ่อผมเป็นคนช่วยตัดนะครับ ก็เหล็กกล่อง สาม นิ้วนะครับ เราเลือกเหล็กดำนะครับ หนา สาม มิลหรือ สองจุดห้า มิลเนี่ยนะครับ มาทำโครงนะครับ ซึ่งเราจะใช้ยึดแหลกแล้วก็ยึดรางด้วยนะครับ นี่พอผมก็ตัดแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ ส่วนต่อไปนะครับก็คือผมก็ทำการเอาที่พ่อช่วยผมตัดนะครับ มาขึ้นโครงนะครับ ผมเลือกเชื่อมโดยใช้ การเชื่อมติ๊กนะครับ หรือว่าเชื่อมอาร์กอนนะครับ หลายคนเลือกเชื่อมอย่างนั้นนะครับ ก็เนื่องจากว่าหนึ่งคือมันซึมลึกนะครับ แล้วก็ไม่มีสแลกนะครับ แล้วก็ เชื่อมง่ายสำหรับผมนะครับ เพราะว่าเชื่อมบ่อยมากนะครับ ข้อเสียของมันอย่างเดียวนะครับ ก็คือมันเชื่อมได้ช้ามากนะครับ คุณพ่อผมก็ช่วยหนูด้วยนะครับ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์เนาะ เราว่างกันก็ช่วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหล็กยาวทั้งหมด สอง เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ก็ใช้เหล็กกล่องทั้งหมดเลยนะครับ เฉพาะส่วนโครงล่างเนาะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้ โต๊ะระดับที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ปรับขานะครับ เชื่อมนะครับ ก็หนีบงานง่ายหน่อยนะครับ ผมบอกนะครับ ถ้าใครอยากใช้เชื่อมตัวติ๊กนะครับ ต้องมีเครื่องมือค่อนข้างครบหน่อยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือติ๊กเนี่ยนะครับ ไฟค่อนข้างแรงนะครับ มันจะร้อนแล้วก็เผา ตัวแขนเราได้นะครับ ผมเลยใส่ปลอกแขนด้วยนะครับ แล้วก็หมวกใช้หมวกออโต้นะครับ เนื่องจากว่าติ๊กค่อนข้างจะมีความแรงสูงเนาะ ผมใช้อยู่ หกสิบเจ็ดสิบ แอมป์เลยนะครับ วันนั้นที่ใช้เชื่อมอยู่ แล้วก็ ใช้ทางสเตนเนี่ยเบอร์ หนึ่งจุดหก นะครับ ลวดเติมก็ หนึ่งจุดหก เหมือนกันนะครับ ก็วันนั้นนะครับ เสียเวลา เสียเวลาทำทั้งวันนะครับ ในการเชื่อมงานนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็เชื่อมสันข้างก่อนนะครับ เชื่อมสันข้าง ข้อที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับ ถ้าเราทำ ซี เอ็น ซี โดยการเชื่อมเนี่ย เราจะต้องรู้ด้วยนะครับ ว่ามันมีการบิดตัวของโลหะอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากว่าเชื่อมเนี่ยมันร้อนนะครับ ก็จะต้องเอ่อเช็คระดับอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าพอตอนเชื่อมเนี่ยมีมีการเปลี่ยนแปลงของระดับของโลหะไหมนะครับ อันนี้ผม เทคนิคที่ผมทำบ่อยๆนะครับ พอเชื่อมเสร็จเนี่ยก็เอาแปรงลวดนะครับ มาขัดเนื่องจากว่า ตัวออกไซด์ของ อาร์กอนนะครับ มันติดแล้วมันจะเกิดสนิมได้ในอนาคตนะครับ เนื่องจากมันไม่มีสแลกนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมก็ต่ออีกหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งเราต้องทำแผงข้างเนี่ยทั้งหมดสองชิ้นนะครับ แล้วก็มาต่อตรงกลางนะครับอ่า นะครับ นี่ลองสังเกตนะครับ ผมเติมลวดด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ ตัวใบตัดนะครับ มันก็จะมีบิดเบี้ยวบ้างนะครับ เราก็ต้องใช้ลวดเติมนะครับ แกบนะครับ เราจะไม่ชนให้ชนนะครับ เราใช้วิธีการชนชนฉากอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เติมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อ่า ก็ใช้เหล็ก ใช้ไม้บรรทัดเป็นฉากประกอบนะครับ ช่วยในการจัดการนะครับ ผมเร่ง speed วิดีโอนะครับ เพราะว่านี่ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ทั้งหมดวิดีโอนี้เราจะคูณ speed อยู่ประมาณ ห้า เท่านะครับ เพราะฉะนั้นผมทำงานทั้งหมดนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ในการทำโครงนี้นะครับ ผมไม่ได้เก่งเรื่องเชื่อมมากนะครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ทำโครงค่อนข้างใหญ่ แล้วทำโดยโลหะนะครับ ปกติผมจะทำจากอลูโปรไฟล์ นะครับ แต่ครั้งนี้เลือกทำโดยโลหะนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันแข็งแรงมากนะครับ สองนะครับ มันถูกกว่าอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ แต่ที่จะต้องทำด้วยโครงเหล็กเนี่ยจะมีความ challenge ตรงที่ว่า ทุกครั้งที่เราทำนะครับ เราต้องมีการปาดระนาบ มีเครื่องมือที่ทำงานเหล็กได้ดีนะครับ ก็มีเครื่องมิลลิ่งมีอะไร ก็เริ่มทำงานโลหะมากขึ้นนะครับ นี่ลองสังเกตนะครับ ผมจะใช้ตัวจับฉากแล้วก็เอาปากกาหนีบกับตัวขอบโต๊ะนะครับ เพื่อให้ได้ระนาบอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อม เชื่อมตำแหน่งก่อนนะครับ อันนี้พอเราทำชิ้นนี้เสร็จเนี่ยนะครับ ก็จะเตรียมการประกอบงานนะครับ โดยคานเนี่ยที่เราเตรียมไว้นะครับ คุณพ่อก็ไปยกมาแล้วนะครับ <laughs> พ่อผมชอบช่วยเชื่อมงานงานเชื่อมมากนะครับ โอเค ตอนนี้เราเสร็จงานสอง สองด้านแล้วนะครับ ก็เริ่มทำการลองมาวางทาบนะครับ โดยเอาคานทั้งหมดที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีคานทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ยาวประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ มาทั้งหมดนะครับ อันนี้ลองดูแล้ว โอเค เราก็โต๊ะนะครับ ระดับเนี่ย มาเตรียมนะครับ แล้วก็ปรับระดับให้เหมาะสมนะครับ เพื่อจะทำการขึ้นโครงนะครับ ลองสังเกตนะครับว่าผมจะไม่เชื่อมที่พื้นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเชื่อมที่พื้นเนี่ยเราจะต้องก้มนะครับ แล้วก็ตัวอาร์กอนเนี่ยมันค่อนข้างจะจับยากนะครับ เราเลยเชื่อมบนโต๊ะทั้งหมดหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เราไม่เจ็บหลังด้วยนะครับ สองก็คือมันเชื่อมง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันจะอยู่ในท่าทางที่เราจับเครื่องเชื่อมได้ถนัดนะครับ ก็เป็นทริคระหว่างคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครดูอยู่โดยที่ไม่ได้กอเนาะ ก็จะได้ทริคเรื่องพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเริ่มวางตรงนะครับ จาก ด้านหน้านะครับ แล้วไปด้านหลังนะครับ ก็ด้วยความที่เราตัดมือแล้วก็ไม่ค่อยได้ตัดเหล็กนะครับ เราก็อาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม มิล ซึ่งเราก็แก้โดยการหนุนได้นะครับ เราก็แก้โดยการเชื่อมเติมเนื้อนะครับ ด้วยด้วยความที่อาร์กอนนะครับ เราสามารถเติมเนื้อให้ลอยขึ้นมาได้ง่ายนะครับ พอๆกับเชื่อมมิกเลยนะครับ ก็เลยทำให้เราเติมเนื้องานโลหะค่อนข้างง่ายนะครับ เข้าไปแล้วก็มีความซึมลึกดีมากนะครับ มันจะแข็งแรงมาก นะครับ งานนี้ก็เลยไม่ค่อยกังวลเรื่องของรอยเชื่อมที่ไม่สนิทนะครับ เพราะว่ารอยเชื่อมค่อนข้างสนิทอยู่แล้วนะครับ นี่ก็มีการปรับมุมกล้องนิดนึงเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าการเชื่อมนะครับเป็นยังไงนะครับ อันนี้เชื่อมเข้ามุมก่อนนะครับ ผมติ๊กติดมุมไว้ก่อนแล้วค่อยเอาฉากออกนะครับ ก็จะมีผมไม่ได้สนใจเรื่องเหล็กว่ามันเกยไม่เกยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีการปาดหรือเจียออกทีหลังนะครับ ก็ จะเน้นฉากได้ระดับเป็นหลักนะครับ โต๊ะตัวนี้ก็ตอนตั้งเมื่อกี้เนี่ยครับ จะเห็นว่าเราพยายามปรับให้ได้ระดับก่อน แล้วก็ค่อยเริ่มเชื่อมนะครับ โอเค นี่ตรงจริงๆเรามีตรงสี่อันนะครับ หรือว่าคานนะครับ รับน้ำหนักอยู่สี่ชุดนะครับ แต่บนโต๊ะนี้มันยาวกว่านะครับ เราก็เลยทำแค่สามก่อน แล้วเดี๋ยวเราใส่อันสุดท้ายไปตรงปลายเครื่องด้านฝั่งนู้นนะครับ ทีหลังนะครับ เห็นไหมครับ ก็ ทำการยึดนะครับ ให้ได้ระนาบกับเครื่องข้างล่างนะครับ เนื่องจากว่าโต๊ะตัวข้างล่างเนี้ยนะครับ เราเคยขึ้นตัวมิลลิ่งปาดมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพื้นโต๊ะเนี่ยอ้างอิงได้นะครับ จริงๆแล้วสารภาพนะครับ มันคือเครื่อง ซี เอ็น ซี ตัวเก่าเรานะครับ ซึ่งทำมานานมากแล้วก็รื้อทิ้งนะครับ อันนี้ก็เตรียมตัว ขึ้นฉากอีกนะครับ เตรียมเช็คระดับนะครับ ซี เอ็น ซี ตัวนี้เป็น ซี เอ็น ซี ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็จะตรวจอยู่ตลอดเวลานะครับ โอเค นี่ก็จะเติมเนื้อเห็นไหมครับ ผมใช้เติมลวด นะครับ เข้าไปนะครับ เครื่องเชื่อมผมไม่ได้เครื่องใหญ่นะครับ เป็นเครื่องตัวยี่ห้อ Mixer นะครับ นานมากนะครับ หลัก สามสิบ ปีแล้วนะครับ ของพ่อผมเอง แล้วผมก็มารีโนเวทเครื่องเองนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดมีเครื่องติ๊กแนะนำก็บอกได้นะครับ ว่าก็เตรียมหาเครื่องใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ผมใช้ถ้วยเบอร์สี่นะครับ ในการเชื่อมงาน เพราะว่ารอยเชื่อมไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่ก็เป็นความสุขของช่างนะครับ ผมเป็นวิศวกรที่ชอบเชื่อมมากนะครับ แต่เชื่อมไม่เก่งเลยนะครับ ต้องพูดก่อนนะครับอ่ะตอนนี้เราต่อตรงมาสามอันนะครับ เตรียมจะขึ้นงานอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับอ่าอันนี้เราก็จะอ้างอิงจากด้านที่ผมเชื่อมนะครับ มาเป็นด้านท้ายที่สุดนะครับ จะมีการเกยลงมาเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะให้เราสามารถตั้งระดับได้ง่ายนะครับ นั่นก็เป็น น้องบีนะครับ เราทำงานเลเซอร์กันอยู่ด้วยนะครับ ก็สองฝั่งเนาะนะครับ ตอนนี้ อันนี้ด้วยความที่พอตอนเราเริ่มเชื่อมนะครับ มีการงอตัวนะครับ เราก็ใช้ ตัวเบลต์นะครับ ในการรัดสินค้าเนี่ยเอามาล้างนะครับ ให้โครงมันได้ฉากได้ระนาบนะครับ ตอนเราเชื่อมเนาะ ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนใช้เครื่องนี้นะครับ เพราะไม่ค่อยได้ใช้นะครับอ่ะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็วัดเช็คนะครับ เนี่ยต้องดึงให้ตึงนะครับ เพื่อจะให้ระยะมันได้นะครับ โอเค ตอนนี้มาวัดดึงดึงไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นผมเดินผ่านหน้ากล้องอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับอ่าฮะ โอเค นะครับ นะครับ ก็ทำการเริ่มเชื่อมนะครับ ตำแหน่งต่างๆนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเชื่อมยาวนะครับ ซึ่งอย่างที่ว่านะครับ อาร์กอนเชื่อมช้ามากนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่ามันเรื่องของการซึมลึกดีนะครับ ความแข็งแรงก็จะสูงมากด้วยนะครับ แล้วก็รอยเชื่อมมันจะไม่โปนขึ้นมานะครับ เหมือนกับเชื่อมมิกนะครับ แล้วก็ ไม่หนาเตอะตะเหมือนกับเชื่อม เอ็ม เอ ด้วยนะครับอ่าผมก็เลยใช้เชื่อมอาร์กอนเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้วางตรงอันสุดท้ายแล้วนะครับ เตรียมที่จะ ใส่คานด้านบนนะครับ เพื่อจะล้างไม่ให้เกิดการบิดตัวนะครับ นะครับ ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ มีการผิดพลาดเล็กน้อยครับ ก็จะมีเจียทิ้งนะครับ แล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ แน่นอนนะครับ ทำงานแบบนี้นะครับ ใส่อุปกรณ์ safety ให้ครบนะครับ จะดีมากที่สุดเลยนะครับ โดยเฉพาะหมวกแว่นตานะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับ เพราะว่าเศษประกายไฟเนี่ยมันเข้ามาแล้วจะเป็นเรื่องได้นะครับ โอเค นี่คือปรับระดับมากๆนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ระดับของงานเนี่ยมันค่อนข้างเปี้ยเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ งานนี้เป็นเครื่องทำมือนะครับ ก็อาจจะมีผิดเพี้ยน ไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปาดตอนที่ขึ้นหัว ซีเอ็น ซี อีกทีนึงนะครับ แต่ด้วยความที่โต๊ะขนาดใหญ่ สอง เมตรนะครับ บริเวณแถวบ้านผมเนี่ยแทบจะไม่มี มิลลิ่งหรือว่าเครื่อง double column ปาดได้เลยนะครับ เดี๋ยวใช้วิธีการวาง table แล้วก็ปาดเอาแทนน่าจะสะดวกกว่านะครับ เนื่องจากว่า ซี เอ็น ซี ตัวนี้นะครับ ผมจะเน้นทำงานไม้นะครับ แล้วก็ งานพวก soft material นะครับ งานโฟมเป็นหลักนะครับ ก็ หนักหนาเอาการอยู่นะครับ ตัวนี้ทำงานกันทั้งวันเลยทีเดียว นะครับ ครับ อันนี้นะครับ เชือกนี้สำคัญมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ พยายามตอกให้อยู่ในตำแหน่งที่ ได้ระนาบนะครับ อันนี้ผมเอาอลูมิเนียมโปรไฟล์มาลองนะครับ แล้วก็ตอกเพื่อให้ได้ระนาบที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเราสนใจผิวด้านล่างมากกว่าด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการเกยออกมาเล็กน้อยนะครับ เพราะเนื่องจากตอนนี้เราหงายเครื่องอยู่นะครับ ผิวด้านล่างเนี่ยต้องแทบจะเท่ากันหมดเลยนะครับ แล้วด้านบนเนี่ย ก็ช่างมันนะครับ บอกเลยนะครับ เราใช้ลวดเล็กนะครับ วันนั้นเติมลวดเนี่ยใช้เยอะมากนะครับ คุณพ่อผมเตรียมออกไปเที่ยวข้างนอกแล้ว <laughs> นะครับ ก็แอบมามองลูกๆทำงานอยู่นะครับ ลองสังเกตนะครับว่าจะมีเครื่องเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ อยู่ด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้เครื่อง เอ็ม เอ็ม เอ เลยนะครับ นะครับ แต่ชอบมากตรงที่ว่าควันมันน้อยนะครับ แต่ไม่ ไม่แนะนำเลยนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้กลางแจ้งนะครับ เครื่องติ๊กนะครับ เพราะว่า แก๊สอาร์กอนที่มันออกมาเนี่ย มันจะโดนลมพัดปลิวไปหมดเลยนะครับ เหมาะกับทำงานในบ้านเนาะ แล้วก็ขออากาศถ่ายเทนิดนึงนะครับ ลองสังเกตว่า ออฟฟิศที่ผมใช้นะครับ ก็คือจะเป็นประตูโล่งนะครับ แต่จะไม่ได้มีลมแรงมากมายนะครับ อากาศถ่ายเทได้ง่าย นะครับ ก็จะทำให้หายใจสะดวกนั่นเองนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ ตอนนี้ขึ้นคานข้างบนนะครับ เพื่อล้างไม่ให้ มีการบิดตัวนะครับของโครงนะครับ ซึ่งใช้เหล็กสามนิ้วนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงมากอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ ไว้ใจไม่ได้นะครับ กับเรื่องของโครงสร้างนะครับ บางคนก็เชื่อมเหล็กซ้อนกันไปอีกที หรือไม่ก็ทำอังเคิลใส่นะครับ ก็คือไปพลาสมาหรือเลเซอร์เหล็กที่เป็นสามเหลี่ยมมาใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันก็สะดวกด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้แม่เหล็กเป็นหลักนะครับ นี่เนื่องจากว่าพอได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ก็จะเชื่อมง่ายนะครับ อันนี้ด้านข้างก่อนเลยนะครับ ลองสังเกตถุงมือที่ผมใส่นะครับ เป็นถุงมือขนแกะนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าพี่ๆที่ชอบเชื่อมงานนะครับ แล้ว เอ้ย คนที่สนใจนะครับ เรื่องของการเชื่อมงานนะครับ ถุงมือสีขาวเหลืองนะครับ ผมซื้อจากทาง Lazada เนาะ ที่เป็นถุงมือเชื่อมติ๊กโดยเฉพาะนะครับ ดีมากนะครับ เป็นถุงมือที่ใช้งานได้ดีแล้วนุ่มด้วยนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมใช้เป็นถุงมืออเนกประสงค์ธรรมดานะครับ เนื่องจากว่าผมมีแผลที่นิ้วนะครับ ผมใส่ถุงมือแกะแล้วเจ็บ นะครับ แต่ถ้าใครใช้เครื่องเชื่อมแล้วแล้วอยากได้ถุงมือที่มันทนความร้อนดีนะครับ แล้วนุ่มนะครับ ใส่สบายก็แนะนำนะครับ ลองเข้าไป search ดูใน Lazada นะครับ อันนี้จะเป็นนำเข้าจาก ยู เอส เอ นะครับ แต่ขายในไทยเนาะ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าพอตอนเราทำงานนะครับ ก็จะมีการบิดตัวนะครับ ต้องใช้แรงในการใส่เข้าไปเยอะพอสมควรนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ฝ่าจะใส่ได้เนาะ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ชิ้นนี้ตอนที่ใส่คานชิ้นนี้เข้าไปนะครับ แต่ก็ใส่ได้นะครับ จนได้แล้วก็อยู่เลยนะครับ แล้วทำให้โครงไม่เกิดการบิดตัวเลยนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เข้าตำแหน่งแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเชื่อม ผมเริ่มเมื่อยนะครับ ก็เริ่มไปลากเก้าอี้มานะครับ แต่จริงๆการเชื่อมโดยท่านั่งนะครับ เป็นการเชื่อมที่สุขภาพดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันจะไม่เมื่อยนะครับ แล้วก็จะไม่ทำให้เราเจ็บหลังด้วยนะครับ นี่ครับถุงมือเห็นเห็นแล้วนะครับ ถุงมือสีขาวเหลืองเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็อ้อถ้าถ้าสนใจก็ซื้อกับพี่โชคนะครับ เอ็น min tool ก็ได้นะครับ แต่อันนั้นจะเป็นถุงมือทนความร้อนเนาะ จะมี สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย องศาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน แต่ก็จะแข็งกระด้างนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเริ่มใส่เพจ สาม นิ้วคูณสาม นิ้ว ห้า มิลนะครับ เป็นเพจเพื่อจะเตรียมเอาไว้ใส่ล้อปรับระดับนะครับ กับใส่ตัวขาชิงปรับระดับในอนาคตนะครับ น่าจะเป็นคลิปต่อไปเนี้ยนะครับ หลังจาก คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำสีนู่นนี่อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ก็ยัง ไม่ได้ดูว่าได้ถ่ายไว้เยอะครบไหมนะครับอ่าฮะ นะครับ อันนี้ก็ เติมไปนะครับ ซึ่งก็ผมเติมจนเต็มเลยนะครับ ตรงตัวส่วนที่เป็นขาระดับนะครับ นะครับก็ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีขาชิ่งนะครับ ซึ่งผมใช้ขาชิ่งที่เป็น เอียงตัวได้นะครับอ่า แล้วก็เป็นหัวบอลนะครับ แล้วก็เป็นล้อขนาด สาม นิ้ว แป้นเหล็กนะครับ เป็น พี ยู ด้วยนะครับ ในการใส่ เพราะว่าโครงนี้นะครับ ผมเดาน้ำหนักไว้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ตันนะครับ ไม่น่าเบากว่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวยังมีแกนเหล็กอื่นๆอีกนะครับ รวมถึงแหลกด้วยนะครับ บอลสกรูนะครับ แล้วก็ จะเป็นตู้ที่เอ่อจะเป็นโครงที่มีตู้ control อยู่ในตัวเลยนะครับ โอเค นี่ วันนี้หมดไปหนึ่งวันเต็มๆนะครับ กับการทำชุดนี้นะครับ โอเคนะครับ นั่นคือทั้งหมดของการทำโครงในหนึ่งวันครับ
ครับผมหมดไปกับหนึ่งวันนะครับของการทำโครง ซี เอ็น ซี ตัวนี้นะครับ ขนาดประมาณ สาม ฟุตคูณ หก ฟุตนะครับ ซึ่งจะเป็นโครงตัวใหม่ของผมเองนะครับ ที่จะใช้ทำงานแล้วก็ใช้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็สำหรับใครดูคลิปนี้นะครับ ใน อี พี แรกก็ ฝากกดไลค์กดติดตามต่อด้วยนะครับ ใน อี พี ต่อไปจะเป็นการต่ออะไรตรงไหนส่วนไหนนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าทำ ซี เอ็น ซี ตัวนี้ทำยังไงแล้วใช้อะไรบ้างนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามในช่อง Maker Show ครับ วันนี้ขอบคุณครับ